เอ จี Aston Gilbert นะครับ ชื่อร้าน ลับในนครศรีธรรมราชนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอพรหมคีรีนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ บรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไป ชมข้างในแล้วกันนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ อ่าเข้ามา Entry this way นะครับ
ข้างในร้านนะครับก็จะตกแต่งไปด้วย คล้ายๆเป็นกระจกนะครับ แล้วก็ สามารถ ถ่ายรูปในมุมนี้สวยมากเลยนะครับ สะท้อนกับ บรรยากาศข้างนอกนะครับ ซึ่งจะเป็นป่ายางพารานะครับ นะครับคาเฟ่นี้ก็เป็นคาเฟ่ลับแห่งหนึ่งนะครับ ในนครศรีธรรมราชนะครับ ที่ตั้งอยู่ใจกลางนะครับ ในสวนยางพาราเลยนะครับ ก็ นะครับแล้วก็มี ขนมเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวจะไปดูแล้วกัน มีเมนูอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ มีหน้าต่างๆหลายหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับจะมีส่วนประกอบนะครับ เป็นขวดนะครับ แล้วก็ มีโซนนะครับไว้ถ่ายรูปนะครับตรงนี้ก็เป็นเมนูนะฮะ
เมนูนะครับ
ให้เลือกนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ก็จะแปะตามป้ายเลยนะครับ
ส้มโอสดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลมอนเมอแรงค่ะลูกค้าเป็นตัวใหม่ของเดือนนี้เลย ตัวนี้เป็นมัทฉะถั่วแดงนะคะเป็นเซนต์มาเลย ก็จะมีตัวนี้เป็นชามัทฉะสาหร่ายค่ะ ตัวนี้จะมีความเข้มข้นของโกโก้นะคะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับสี่สิบ แล้วบัว ลูกค้ามีส่วนต่างสามร้อยบาทพอดีค่ะ เป็นเงินสดหรือว่าสแกนมาได้นะคะ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมถ่ายรูปฉบับมินิมอลนะครับ ก็ เป็นประดับด้วย ลูกคิวบิกนะครับ แล้วก็แก้วต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูข้างในดีกว่านะครับ เป็นระบบสแกนนะฮะ ทัช ทัชสกรีนนะครับ เซ็นเซอร์เข้าไปนะครับ ก็จะ เข้าไปชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องนะครับ เป็นโซนห้องแอร์นะครับ ที่สามารถนั่ง กินขนมแล้วก็จิบน้ำได้ชิวๆนะครับ อ่า อันนี้เป็นส่วนของข้างนอกโซนนะครับ ก็จะ ตกแต่งไปด้วยนะครับ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะครับ ต้นยางพารานะครับ แล้วก็ มีมุมถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีกระจกนะครับ รอบด้านเลยนะครับสำหรับคาเฟ่แห่งนี้ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับ บริเวณที่นั่งจิบน้ำชาแล้วก็น้ำแล้วก็ขนม ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นบันไดไป แต่ละขั้นนะครับ แล้วก็ วิวนะครับเป็น top view ของสวนนะครับยางพาราแล้วก็ เห็น top view ของคาเฟ่ด้วยนะครับ บริเวณข้างหน้าเรานะเขาจะเป็นลานจอดรถนะครับก็สามารถจอดได้หลายๆคันเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่ามาแล้วไม่มีที่จอดรถนะครับก็สามารถจอดริมถนนได้เหมือนกันนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นโซนข้างบนนะครับก็จะเป็นที่นั่งนะครับเป็นเบาะหลายๆที่นั่งเลยหลายๆโซนเลยนะครับก็ไว้สำหรับรองรับลูกค้านะครับที่เข้ามา แวะนะครับ
หลังจากถ่ายรูปเสร็จนะครับเดี๋ยวก็จะลงไปเอาน้ำนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง นี่กระจกนะฮะ มีแต่กระจกหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีคูปองตอนเข้ามานะครับแปดสิบบาทนะครับ แลกซื้อน้ำกับเค้กนะครับ ก็น้ำก็สั่งเป็นโคเวฟวิ่งนะครับกับโคซันแดนนะครับ อันนี้ก็เป็นโคเวฟวิ่ง แล้วก็อันนี้เป็น โคซันแดน อันนี้ก็เป็น ท่าซาลาช็อกโกแลตปารีสเบรสนะครับก็เป็นเค้ก ราคาก็ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็ไปเสร็จแล้วประมาณสามร้อยบาทนะครับ นี่ขอบขอบมันจะเป็นอะไรนะ
มะพร้าว
มะพร้าวอ๋อ
มะพร้าวคั่ว
อืมขอให้เขย่าก่อนนะครับนะ อืม
อร่อย
อันนี้ก็จะเป็นมะขาม อืม ผสมกับโซดานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับ ตรงนี้ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกหนึ่งมุมนะครับ ก็ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็เป็นคาเฟ่ลับคาเฟ่หนึ่งนะครับ ที่เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน คนก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่าที่จอดรถมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ คันนะครับ ที่จอดได้ ตอนนี้ก็เวียนมาเป็นทางเข้าแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่รถละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อที่น้ำตกพรหมโลกนะครับ อืม